ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันนี้ทางศูนย์ อาสาสมัคร ต่อต้านโควิด สิบเก้า นี่นะครับจังหวัดแพร่ก็ ระดมกำลังกันละครับเข้าไปตามพื้นที่ต่างๆวันนี้ไปที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ซึ่งมี กลุ่มเสี่ยงที่กักตัวอยู่จำนวนสิบกว่ารายนะครับ วันนี้ทาง ทีมงานของทางศูนย์นะครับ ซึ่งท่านวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุลนี่ท่านอดีตสสแพร่ท่านได้ตั้งศูนย์นี้ขึ้นมา แล้วก็ได้มอบหมายให้กับทางศูนย์แพร่เนี่ยดำเนินการในเรื่องของ ปราบให้สิ้นซากโควิดโควิด โอ้ดีใจนะครับวันนี้สถานการณ์โควิดที่จังหวัดแพร่เราลดลงนะครับลดลงละ คนที่ป่วยก็หายละดีละนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ในกลุ่มเสี่ยงในกลุ่มเสี่ยงนี้ก็ดีนะครับไปกันทุกที่ เราก็พยายามไปจี้กันทุกแห่งนะครับกักตัวกันหมดนะนี่อันนี้ครับดีดีดีจังหวัดแพร่เราต้องช่วยกันนะครับ จังหวัดแพร่นี่เขาบอกว่า แพร่ต้องไม่แพร่เชื้อโควิดนะสถานการณ์ลดลงมาก ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือนะครับเพราะว่า เราต้องได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนอย่างเดียวเท่านั้นเอง ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนอย่างว่าครับ ไม่ได้หรอกครับ ทางการหรืออะไรก็แล้วแต่ประกาศไปเปล่าเปล่าถ้าพี่น้องประชาชนไม่เชื่อมันก็ไม่ได้ ยังไงมันก็ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับแต่ตอนนี้สถานการณ์ของเราเนี่ย ตั้งแต่เราเปิดศูนย์มานะครับโอ้โหเจ้าหน้าที่ในศูนย์นี่ก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้หย่อนกันทุกวันไปกันทุกหนไปกันทุกแห่งอันนี้เราไม่ได้ใช้งบประมาณทางราชการแม้แต่บาทเดียวนะครับไม่ได้ใช้ครับกำลังใจกำลังกายอาสาสมัครไปกันนะครับไปกันวันนี้ก็ไปพ่นฉีดยา ที่ อำเภอวังชิ้นตำบลแม่ปาก ตำบลแม่เกิงนะครับ แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ที่อำเภอลองนะครับอำเภอลอง แล้วก็เวียงต้า ในกลุ่มเสี่ยงนะครับสำหรับท่านที่ต้องการให้ทางศูนย์ไป สกัด โควิดเนี่ยสกัดโควิดเนี่ยสกัดไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อนสำหรับในกลุ่มเสี่ยงที่คาดว่า มันจะ ยังไงอ่ะกลุ่มเสี่ยงนี่บางท่านก็ไม่เข้าใจว่าใครกลุ่มเสี่ยงคนที่อยู่ใกล้ชิดคุมกลุ่มเสี่ยงนั่นแหละครับอย่างที่ผ่านมาเนี่ย ที่อำเภอลองเนี่ย พรุ่งนี้จะเราจะไปฉีดคนบ้านที่ เขาติดเชื้อนะครับแต่ตอนนี้เขาหายแล้วนะครับพรุ่งนี้เราจะไปฉีด แล้วบ้าน ผู้ที่ใกล้ชิดของ คนที่ป่วยเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยเราก็ไปฉีดให้หมดทุกหลังคาเรือน เราไปสกัดทุกหลังคาเรือนเอาแมสไปแจกเอาเจลเอาอะไรไปให้ นะครับก็คือดูแลแหละครับดูแลกันเหมือนญาติมิตร เออเหมือนญาติมิตรนะครับใครต้องการอะไรมั่งก็บอกมานะครับไม่ว่าจะเป็นแมสเป็นเจลเป็น เอ่อเครื่องใช้ไม้สอยที่เกี่ยวกับ ป้องกันนะโควิดเนี่ยป้องกันโรคเนี่ยนะครับเราก็จะไปบริการท่าน และทีนี้ที่ศูนย์นะครับที่ศูนย์ ของเราเนี่ยที่หมู่บ้านเวียงผาพินตำบลสบสายอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่วันนี้ครับทางท่านวรวัฒน์ ท่านได้ส่งเป็นตู้อบ นะตู้อบนี่ก็คืออบ ป้องกันโควิดนะป้องกันเชื้อไวรัส อบหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เออรับรองว่าสบายครับอบฟรีครับไม่ต้องเสียตังค์ ใครจะอบก็แจ้งมาครับแจ้งเข้ามาครับมาอบ ตัวเขามียามีอะไรให้แล้วก็มีวิตามินซีตอนนี้วิตามินซีก็ส่งมาคือวิตามินซีนี่ กินแค่เดือนเดียวนะครับ แค่เดือนเดียวเนี่ยก็ รับรองว่าท่าน ไม่ต้องห่วงว่าไอ้โควิดนี่มันจะเข้ามาใกล้เราไม่มีแล้วครับเราป้องกันไว้แบบนี้เลยนะครับ ป้องกันเลยนะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับ ที่ที่เราจะให้ยา วิตามินซี ท่านแจ้งมานะครับเราจะไปมอบให้ แจ้งมาเลยว่า เคยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเคยอยู่ใกล้กับคนนั้นคนนี้คนที่กักตัวอยู่อะไรเนี่ยนะครับแจ้งมาได้ครับเราจะไปมอบให้ วิตามินซีนะครับ โอ้โหอันนี้ไม่ใช่ถูกๆนะครับแพง <laughs> เหมือนน้ำยาพ่นโควิดนี่แหละครับแกลลอนหนึ่งเจ็ดพันกว่าเนี่ย ท่านที่ต้องการก็เชิญนะครับ